สวัสดีครับ ผมช่างกบชวนทำรองเท้าแตะนะครับ คลิปนี้จะพาเพื่อนๆมาแกะกระสอบนะครับ แกะกระสอบ วัตถุดิบที่เราได้สั่งไปนะครับตัวนี้มาแล้วนะครับสี่ชิ้นด้วยกันนะครับ เป็นตัวนี้ก็จะเป็นปิ๊บกาวนะครับ ตัวนี้จะเป็นกระสอบนะครับ เป็นสองกระสอบนะครับ และตัวนี้จะเป็นอีกหนึ่งห่อนะครับ วันนี้เราจะมาแกะกันดูนะครับว่าข้างในนี้ มีอะไรกันบ้างครับ ไปดูกันเลยครับ ครับเราก็จะแกะ แกะกระสอบนี้ก่อนเลยนะครับ พวกนี้ยกลงก่อนนะครับ ลุยกันเลยครับ
Okay.
กระสอบต่อไปเลยนะครับ
Okay.
Okay.
ก็จะเป็นอีกหนึ่งห่อนะครับ ตัวนี้
Okay.
ครับก็หลังจากที่เราแกะกระสอบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้ตัวนี้เป็นม้วนนะครับ เป็นม้วนหนังนะครับ ตัวนี้ หนังก็จะเป็นหนังแท้ไว้สำหรับทำหูรองเท้านะครับ แบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นพื้นนะครับ ตัวที่อยู่ในกระสอบนะครับ จะเป็นพื้นนะครับ พื้นก็จะเป็นพื้นแผ่นพีระมิดนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ ตัวที่อยู่ในกระสอบเหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นจิเต้นะครับ เป็นจิเต้โฟม สำหรับโฟมเราจะใช้เป็นโฟมแผ่นเรียบดำนะครับ ตัวนี้นะครับ แปดมิลนะครับ ครับ ก็อยากชวนเพื่อนๆมาทำรองเท้าแตะเพื่อสร้างอาชีพหรือเป็นอาชีพเสริมก็ได้นะครับ งานทำที่บ้านได้สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็ถ้าหากเพื่อนๆถูกใจก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างกบได้ทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่างกบสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณครับ